ก็ขอต่อที่ท่านเดินดินพูดเมื่อกี้นี้นะว่า วิธีการที่ทำจิตให้ว่างดังที่เข้าใจกันอย่างที่ว่านะ เป็นวิธีทำให้จิตให้ว่างโดย สร้างภพ มันเป็นการสร้างภพชนิดหนึ่ง สร้างภพอยู่ที่ในสภาวะเฉย วางว่างเป็นอรูปภพ เป็นภพแห่งความว่าง ทำใจให้ว่างว่างไปเลย นะนั่นเป็นสภาพว่างอย่างหนึ่งเป็นการใช้พลังงาน ใช้พลังงานไปเพื่อที่จะทำให้จิตของเราธรรมดาธรรมชาติเนี่ยมันจะใช้พลังงานมาทำงานอะไรนี่อยู่ตลอดเวลา มันจะสังขารมันจะสังขารมันจะปรุงแต่งมันจะทำปฏิกิริยาอะไรกันอยู่ตลอดเวลา แต่ ผู้ที่เป็นเจ้าของ ก็จะพยายามให้มันหยุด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 เอาพลังงานอีกส่วนหนึ่งมาทำให้อย่าปรุงอย่าปรุงอย่าแต่งอย่าทำอะไรเฉยเฉยเฉย จนสามารถ ทำให้การปรุงแต่งนั้น หยุด และก็ว่างได้ ใช้พลังงานสู้กับพลังงาน แล้วก็ได้สภาพภาพสภาพหนึ่งเรียกว่า อรูปภพ คือภพแห่งความว่างเป็นอรูปภพในระดับอากาสาเลย อากาศจิตว่างๆว่างๆเฉยอยู่เลยไม่มีอะไรกวนเลยอะไรด้วยซ้ำไป นะนั่นคือความว่างชนิดที่เข้าใจกันตื้นๆง่ายๆนะก็ไม่ง่ายไม่ตื้นทีเดียวหรอกลึก ลึกเหมือนกันสภาพผู้ที่ทำจิตในจิตเป็นแบบนี้ได้ก็ไม่ใช่ง่ายก็ลึกเหมือนกัน แต่ยังไม่ใช่ศาสนาพุทธยังไม่ใช่วิธีที่ว่าจิตว่าง จิตว่างของศาสนาพุทธนั่นคือจิตเนี่ย มันมีปัญญารู้จักกิเลส นะ จิตมีปัญญารู้จักกิเลสเป็นลำดับลำดับลำดับตั้งแต่โสดาบัน ก็รู้จักกิเลส ในกรอบของศีลห้า เราจะอยู่กับสัตว์ทั้งหลายสัมผัสสัมพันธ์กับสัตว์ทั้งหลายแหล่นี้เราจะไม่ ทำร้ายทำลายสัตว์ เราจะมีความเอ็นดูเราจะมีความเมตตาเกื้อกูลหวังประโยชน์ ในสัตว์ทั้งหลายอยู่ อย่างนี้เป็นต้น ก็จะให้จิตของเราเนี่ยมีจิต ที่เกิดกิเลสตัวที่มันไม่ยินดีเออไม่ใช่ไม่ยินดีมันจะร้ายมันจะ แรงกับสัตว์มันจะไม่เป็นธาตุ จิตที่เมตตาเกื้อกูลจริงๆเนี่ย ก็นั่นแหละคือตัวธาตุจิตที่มันเป็นความ ต้องการที่จะทำร้ายทำแรง ก็จะต้องวิปัสสนา จะต้องให้เห็นว่าเออเราเองนี่ไปเป็นธาตุจิตตัวนี้ นะให้เราเกิดอาการเป็นคนที่ ไม่ปรารถนาดีต่อสัตว์ทั้งหลายไม่หวังประโยชน์เกื้อกูลต่อสัตว์ทั้งหลาย จิตมันเลวจิตมันไม่ดีเลยจิตแบบนี้เป็นอกุศลจิต ซึ่งจิตที่ว่านี้ก็เป็นจิตกิเลสซึ่งเป็นอาคันตุกะ มันเป็นแขกเข้ามาอาศัยในจิตเรามันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวตนของเรา และทำแล้วมันก็เป็นทุกข์เป็นวิบาก เป็นวิบากเป็นทุกข์เป็นอะไรอะไร ถ้าเราไปยึดอยู่งี้ก็เป็นอัตตาไปตลอดกาลนาน ก็อย่าให้มีจิตตัวนี้ ถ้ามีอาการของจิตตัวนี้แสดงว่าเราโง่เราไม่มีปัญญารู้เราก็ยึดไว้ ทำวิบากให้แก่ตนเองทำความเลวให้แก่ตนเอง ทำความซวยให้แก่ตัวเองไปตลอดกาลนานก็ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นจริงนะจิตมันก็จะบอกเออ ไอ้อวิชชาไอ้ความโง่ที่มันยึดจริงมันก็จะค่อยๆฉลาดเฉลียวขึ้นว่าทำไมเราจะยึดเอาไว้ทำไมสิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม สิ่งที่มันไม่เข้าท่าเข้าทางพิจารณาได้เรื่อยๆเรื่อยๆจริงๆจริงๆมันก็จะเกิดความเข้าใจลึกซึ้งขึ้นเห็นจริงขึ้นเห็นจริงขึ้นแล้วมันก็มีพลัง เป็นพลัง coefficient นี่แหละ พลังที่มันแรงพลังที่มันสร้างขึ้นมาเป็นพลังงาน ในระดับสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งถึงระดับขั้น coefficient เนี่ย มีคนเขียน ศึกษาแล้วก็เขียนมา จากสันติอ่านซะเลยก็ได้ นะขอส่งการบ้านพ่อครูเกี่ยวกับความเข้าใจในเรื่องตัวสัมประสิทธิ์ หรือตัว coefficient ดังนี้ ตัวสัมประสิทธิ์หรือตัว coefficient คือพลังงานผลลัพธ์